เพื่อนๆเคยเล่นเกมแล้วเห็นแสงสีทองประหลาดๆภายในเกมบ้างหรือเปล่าครับ มีหลายคนที่พยายามวิ่งเข้าไปดูครับว่าแสงสีทองนี้คืออะไร มีประโยชน์ยังไง แล้วก็ทำงานแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมีคำตอบให้ทุกคนฮะ สำหรับแสงสีทองนั้นผมขอเรียกว่าการ mark จุดละกันจะทำได้โดยทางด้านของผู้รอดชีวิตหรือว่า survivor เท่านั้น โดยการ mark จุดจะต้องใช้ทางด้านของไอเทมที่มีชื่อว่าแผนที่หรือว่า map จะใช้ทางด้านของ map แดงก็ได้ หรือจะใช้ map เขียวก็ได้เช่นเดียวกัน แต่แค่นั้นยังไม่พอ เราจำเป็นที่ต้องใส่ส่วนเสริมหรือว่า add-on เข้าไปด้วย โดย add-on ของเราครับเป็น add-on สีเหลืองหาง่ายมากๆในตาราง Blood Point ครับ จะมีชื่อว่า Glass Bead หรือชื่อภาษาไทยว่าลูกปัดแก้วนั่นเองฮะ เมื่อเราเตรียมไอเทมและทางด้านของตัว add-on เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานการ mark จุดกันภายในเกมฮะ และตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางด้านของหน้า interface ของผมกับของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะ อยู่ที่เราจะจัดวางทางด้านของปุ่มต่างๆนั่นเอง คราวนี้เรามาดูวิธีการ mark จุดแสงสีทองกันบ้างดีกว่า ว่าจะทำยังไงได้บ้างนั่นเองฮะ วิธีการง่ายมากๆเลย โดยเรากดที่ไอเทมรูปแผนที่ เมื่อกดไปแล้วจะมีทางด้านของไอคอนลูกปัดแก้วมา ให้เรากดที่ทางด้านของไอคอนลูกปัดแก้วอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นการ mark จุดแสงสีทองขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะย้ายจุดแสงสีทองเนี่ยก็สามารถทำได้ โดยเรากดที่ทางด้านของไอเทมแผนที่ จากนั้นกดลูกปัดแก้วอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการย้ายจุดแสงสีทองนั่นเอง โดยแสงสีทองนี้จะเห็นเพียงแค่ผู้รอดชีวิตเท่านั้น ทางด้านของ killer หรือฆาตกรจะไม่สามารถมองเห็นแสงสีทองนี้ได้ฮะคราวนี้หลายคนเริ่มสงสัยครับว่าแสงสีทองหรือการ mark จุดเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง มันเป็นเหมือนการรวมพลหรือเป็นการบอกตำแหน่งจุดสำคัญสำคัญอย่างเช่นเครื่อง generator หรือเครื่องปั่นไฟครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้เพื่อนเนี่ยมารวมตัวกันปั่น เราอาจจะ mark แสงสีทองเอาไว้ แล้วก็บอกเพื่อนว่าเออตรงแสงสีทองเนี่ยมีเครื่องปั่นไฟอยู่มาช่วยกันปั่นหน่อยเครื่องมันจะได้เสร็จเร็วๆ หรือในกรณีที่เราเล่นโซโล่เนี่ยอยากจะบอกเพื่อนอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเพื่อนไม่รู้เนี่ยการ mark จุดก็อาจจะช่วยในส่วนนี้ได้เหมือนกันฮะ คราวนี้เราไปดูในจุดที่สองที่ผมมองว่าสำคัญเหมือนกันที่ควรที่จะ mark จุดเอาไว้ นั่นก็คือบริเวณที่มีจุดโทเทมอยู่ เราอาจจะ mark จุดโทเทมไฟไว้ให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าโทเทมธรรมดาให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาทำการทำลายทิ้ง หรือว่าตัวเราเนี่ยจะย้อนกลับมาทำลายก็ได้ กรณีที่เราจำไม่ได้ว่าจุดโทเทมอยู่ตรงไหน แต่การทำลายโทเทมเนี่ยหากเป็นโทเทมไฟเนี่ยต้องระวังด้วยฮะคำนวณให้ดีว่าโทเทมนั้นมันจะส่งผลต่อรูปเกมแบบไหน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เรื่องโทเทมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกหนึ่งคลิปละกันบริเวณที่สามครับที่เราควรจะ mark จุดแสงสีทองเอาไว้ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือบริเวณทางออก หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าประตูทางออกเนี่ยอยู่บริเวณไหนเพราะว่าไม่มีการแสดงออร่าให้กับ survivor ได้เห็นถูกต้องไหมฮะการ mark จุดแบบนี้ก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมคนที่ไม่ค่อยชิน map หรือว่าไม่รู้ว่าประตูทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาจะได้มาออกประตูได้นั่นเองฮะจุดสุดท้ายครับที่ผมมองว่าสำคัญมากๆในการที่จะ mark แสงสีทองนั่นก็คือบริเวณท่อลับนั่นเอง การ mark จุดแสงสีทองเอาไว้จะเป็นการเตือนความจำครับว่าบริเวณแสงสีทองนั้นจะมีตัวท่อลับอยู่ ไม่ต้องเสียเวลาในการตามหาท่อลับอีกในช่วงท้ายเกมนั่นเองฮะอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยนั่นเองครับสำหรับทางด้านของตัวไอเทมแล้วก็ทางด้านของตัว glass bead เนี่ยผมทำคลิปเต็มๆไว้แล้วนะฮะเป็นคลิปแบบยาวๆนะถ้าเกิดใครอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดเนี่ยกดตรงมุมขวาบนนะฮะส่วนทางด้านของคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำอยากจะเสนอก็คือ ผมอยากเสนอคอนเทนต์แบบเนื้อๆไม่มีน้ำแบบสั้นๆ ดูแป๊บเดียวเรารู้เรื่องเลย เพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกัน แล้วคลิปต่อไปครับเพื่อนๆอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่สำหรับวันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ